อยากจะขอกาแฟสักแก้วหนึ่ง ให้มือได้อบอุ่น เมื่อฉันได้กุมเอาไว้ ให้เหมือนเป็นมือเธอ ในวันที่ฉันเหงาใจ แม้รู้ไม่มีอะไรแทนที่เธอได้เลย แค่อยากจะขอกาแฟสักแก้วหนึ่ง ให้ใจได้อบอุ่น เหมือนฉันกุมมือเธอไว้ ได้กุมมือละมุน ให้อุ่นไปทั้งหัวใจ วันนั้นวันนี้วันไหนฉันก็ยังรักเธอ ให้เหมือนกุมมือเธอ ให้อุ่นไปทั้งหัวใจ วันนั้นวันนี้วันไหนฉันก็ยังรักเธอ
ป่นปลาทูปูปลาทน ยังอีกบัด แกงจืดกืดแจง หมานหวูหมูหวาน ปาด มะลิคือกับข้าวหลายแท้ กินหมดละ พี่น้องทางบ้านโพนมาแล้วบ่ เอา คู่มื้อคือมาพ้อกันพอดี มื้อนี้มาพ้อ
ใส่ของมาแต่เช้าแท้มื้อนี้
มื้อนี้ออกมาแต่เช้าอยู่ว่ะ